รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่จริงแล้ว Awaycation เนี่ยพาคุณผู้ชมมากระบี่บ่อยมาก แต่ว่ามีที่หนึ่งยังไม่เคยพามาเช็คอินเลยแถวย่านนี้เขาเรียกว่าอ่าวต้นไทรเขาบอกว่ามีโรงแรมน้องใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน และน่าพักมากๆ ต้องตามเรามาเช็คอิน ที่นี่ดี ไฮอเวย์ต้นไทรบีชกระบี่ไปทำความรู้จักกับที่นี่พร้อมๆกัน ร่วมเดินทางโดยสายการบิน ThaiVietjet ทิพยประกันภัย พี่เอ๋อยู่พอดีเลย พี่เอ๋สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับคุณการสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
โอ้โห สวย สวยอ่ะพี่เอ๋
ครับผม
เป็น property ที่สวยมาก ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายให้ให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้าจะมาที่นี่ดี นั่งเรือตรงไหนลงอะไรยังไง
อ่าไม่ยากเลยครับเรานั่งเรือจากจากสนามบินก็นั่งรถลงมาที่ท่าเรือคลองยิงเสือ
อืม ลองยิง
ที่อ่าวนางหรือที่ตรงหาดอ่าวนางมันจะมีสองท่านะครับท่าเรือคลองยิงเสือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงใกล้ๆกับวังทรายแต่แล้วหรืออีกที่หนึ่งก็เป็นท่าเรือที่มีปลาใบ
อืม อืม
สัญลักษณ์ปลาใบเรือสามารถไปจอดรับหรือวิ่งรับส่งได้ใช้เวลาเดินทางจากที่นั่นมานะครับมาประมาณสิบห้านาทีสำหรับลูกค้าบางท่านที่ direct กับโรงแรม
ค่ะ
เราจะมีท่าเรือของโรงแรมที่ตรง
อืม
อ่าวทึงนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งสามารถติดต่อโดยตรงกับท่าเรือที่อ่าวทึงมาส่งที่นี่โดยตรงเหมือนกันครับ
ถ้าสมมุติว่าติดต่อกับโรงแรมแล้วเนี่ยจะง่ายต่อการ
ใช่ใช่ครับ
แบบรับส่งจากสนามบินมาท่าเรือจากท่าเรือมาที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้ถือเป็นล็อบบี้ที่แบบเป็น open lobby นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วลมโกรกตลอดเลยอะ
เป็นส่วนต้อนรับส่วนแรกที่ลูกค้ามาถึงรู้สึกว่าปลอดโปร่งและก็ได้ดูวิวที่สวยงามนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ได้เห็นด้านหลังก็เป็น background ของภูเขาเห็นไหมฮะ
อืม
สวยงามมากคือในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ที่สวยก็คือเรามีภูเขาล้อมรอบนะฮะ
อืม
เราไม่ใช่เป็นเกาะนะเราเป็นแค่อ่าว
อืม ทำไมรู้สึกเหมือนอยู่เกาะไม่รู้อะ
อ่าใช่เพราะว่าเราไม่ไม่สามารถขับรถมาได้เราต้องมาโดยทางเรืออย่างเดียว
อ่า เท่านั้น
อ่านั่นแหละครับ
นี่ตรงนี้นี่หาดนี่ยาวเลยใช่ไหมพี่เอ๋อ่าวต้นไทร
ใช่ครับก็เกือบกิโลฮะ
ที่นี่คร่าวๆก่อนว่าคอนเซปต์เขายังไง อยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างงี้ป่ะคะหรือยังไง
ใช่ครับที่นี่ก็คือต้องการให้ลูกค้ามาพักผ่อนแบบธรรมชาติแบบคนที่ต้องการความสงบ
อืม อืม
หรือทำกิจกรรมหรือสนใจในเรื่องของความหลากหลายเพราะที่นี่เรามีเรื่องของธรรมชาติมีสัตว์ให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรม
อืม
ที่ที่น่าสนใจซึ่งเป็นกิจกรรมค่อนข้างจะเป็น
อืม
adventure แต่แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่ามาแล้วรู้สึกว่าที่นี่ได้พักผ่อนแล้วก็ได้
อื ม
relax ได้ผ่อนคลาย
โหชอบมุมนี้มากอะเหมือนอันนี้เป็นห้องรับแขกของที่นี่ดี
ใช่ครับ ดู background ได้ก่อนนะฮะ อ่า
วิวนี้แบบ
ใช่ครับ
วิวนี้เลอค่ามากๆอ่ะอยากให้ทุกคนมานั่งตรงนี้แล้วฟังเสียงคลื่นก่อนอื่นหลายๆคนเข้าใจผิด ว่าเวลาบอกที่นี่ดีที่นี่ดีไม่ใช่ที่นี่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่
ที่ที่นี่ดี T I N I D E E
อ๋อไม่ใช่ที่นี่ดีแต่
แต่ว่า
ที่เนี่ยดีจริงๆ
<laughs> แต่ถ้าหลายคนก็พูดว่า
<laughs> เออ
ก็ก็เลยคำเหมือนถ้าเป็นคนไทยพูดก็บอก
อ่า
ถ้ามาไปไปที่ไหนดี
อ่ะ
มาที่นี่ดีอ่าที่นี่ดีต้นไทรครับ
ที่นี่ดี อ่าเพราะว่าแบรนด์ที่นี่ดีอ่ะจริงๆเขามีหลายที่นะพี่เอ๋นะ
ใช่ก็มีอยู่สี่ที่นะฮะมีที่ภูเก็ตนะฮะ
มีภูเก็ต
มีระนองแล้วก็มีที่ปทุมธานี
ระนอง ปทุมอะไรที่เป็นน้องใหม่
อันนี้น้องใหม่ครับที่ต้นไทร
น้องใหม่ ต้นไทร
กระบี่นะครับ
พื้นที่เขากี่ไร่ได้พี่เอ๋ตรงนี้
ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดห้า
สามสิบสี่สิบไหม
ห้าสิบเจ็ดไร่ครับ
ห้าสิบเจ็ด
ครับผมสัดส่วนก็คือในพื้นที่ของรีสอร์ทเนี่ยเราสิบเจ็ดไร่
อืม สิบเจ็ดไร่
แล้วข้างหลังอีกสี่สิบไร่เราก็เป็นพื้นที่ของสวนสวนมะพร้าว
อืม อืม
หรือเราเรียกว่าธรรมชาติเน้นธรรมชาติเพราะเราเก็บความเป็นธรรมชาติไว้ที่นี่เพื่อ
ชอบมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูได้ไหมใกล้ๆแต่เอาตรงใกล้ๆเราก่อน
ได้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  ใช่
ไม่น่าเชื่อค่ะ
เรามีสระว่ายน้ำ
ถูก ใช่โอบไปด้วยภูเขาแต่มีสระว่ายน้ำตรงนี้
เรามีสระว่ายน้ำด้วยให้ ลูกค้าได้สามารถ relax สามารถดูวิวที่สวยงามด้านหลัง
อืม
เกาะไกลๆที่เรามองเห็นนะ
ข้างหลังคือเกาะอะไรอะคะ
อ่าก็เรียกทะเลแหวกตรงนี้นี่สี่เกาะก็เรียกสี่เกาะมีเกาะปอดะเกาะไก่เกาะหม้อเกาะทับภาษานักท่องเที่ยวก็บอกว่า
ทะเลแหวก อืม อืม
กระบี่ Four Island แต่ที่ดังๆก็คือ unseen ก็คือทะเลแหวก
ที่เราชอบที่นี่ดีอะไรรู้ไหมเขาจะทำมุมกระจุกกระจิ๊บไว้ให้ถ่ายรูปอ่ะพี่เอ๋ดูนะนอกจากไอ้
อ่าใช่ครับเรา
bean bag ที่เรานั่งนี้
ใช่ครับ
ขยับไปนิดนึงเอ้า
อ่า
จะแบบนอนเอนหลังอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้ชิงช้าก็มี
ใช่ครับ ใช่ ชิงช้าก็มีแล้วก็บ้านต้นไม้ก็มี
บ้านต้นไม้นี่เป็นแบบ anywhere office
ไว้ใช่ครับสามารถมานั่งออฟฟิศนั่งกินกาแฟ
ทำงานได้ แล้วก็ไอ้ไอ้ล้อมวงตอนล้อมวงกองไฟ
ใช่ก่อกองไฟครับอ่าก่อกองไฟกลางคืนเราก็สามารถก่อกองไฟมีกิจกรรมให้ทุกคนมาพบปะสังสรรค์
อ่า อืม หรือเราจะจัดเป็นดินเนอร์บนชายหาด
อ่า ใช่อย่างเมื่อคืน
อ่าล้อมจุดเทียนจุดไฟอะไรอย่างงี้น่ารัก
อ่า ใช่ครับ เราทำเป็น private dinner ได้
ทำเป็น private dinner ก็ได้คือแบบว่าดีมากเลยอ่ะมีหลายมุมและเห็นตรงนั้นมีจุดเช็คอินว่าอะไรนะจะไปพีพีอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับมีเก้าอี้ไว้นั่งแล้วก็เหมือนเราโดนยิง
อ่า
ยิงกับหนังสติ๊กอะฮะ
อืม อ่าคือยิงตุ้มไปพีพีเลย
แล้วพุ่งไปไหนไปไหนดีไปไหนดีอ่ะไปเกาะพีพีนะฮะ
อ่าจริงๆแล้วที่เนี่ย character เป็นโรงแรมของนักปีนเขาด้วย
ใช่ครับ
อืม
เป็นกิจกรรมกิจกรรมหลักของพื้นที่อ่าวต้นไทรเราพูดว่าเป็นอ่าวต้นไทรเพราะว่าที่นี่โด่งดังสำหรับของนักปีนผาระดับโลกที่เข้ามาปีน
อืม อ่า อืม ที่นี่ก็จะเป็นที่พักที่เหมาะกับนักปีนผาด้วย
เราเหมาะสำหรับคนที่ชอบ adventure หรือชอบกับการพักผ่อน
อ่า อืม
เรามีกิจกรรมหลากหลายให้เลือกว่าจะจะทำอะไรนู่นฮะ
ทำมีคายักมี paddle board
มีพายเรือ ใช่ครับ
มีปีนผาอะไรอย่างนี้
ใช่มี กิจกรรมตกหมึกดู sunset นะฮะ
เยอะแยะเลย อ่า
โอ้ยเยอะเลยฮะ
อ่า โอ้โห อันนี้ดูสิ แวดล้อมไปด้วยภูเขาจริงๆเนาะ ข้างหลังนี้ทุ่งมะพร้าวหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่เป็นสวนมะพร้าวครับ
ค่ะ
แต่ว่าในสวนมะพร้าวนี่เราจะผสมกับต่อต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติ
อืม
ซึ่งมีอยู่ใช่ไหมฮะเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้
อา
จะเป็นอาหารของค่างแว่นอ่าค่างแว่นถิ่นใต้ซึ่งที่นี่เรามีค่างแว่นถิ่นใต้อยู่ประมาณสิบแปดตัว
อืม สิบแปดตัว
สิบแปดตัวก็คือหนึ่งฝูงผมมาอยู่สมัยแรกๆเลยมีแค่สิบหกตัวแต่พอพออยู่ไปเรื่อยๆเขาก็มีการมีลูกขึ้นมาก็เป็นเพิ่มอีกสองตัว
อา อา จริงๆค่างแว่นเนี่ยไม่ได้หาดูง่ายๆเนาะ
เป็นสัตว์หายากครับ
สัตว์หายากแต่ถ้ามาที่นี่
ใช่ครับ ได้เจอแน่นอนเพราะเป็นก็เรียกเป็นแผนกต้อนรับของพวกเราด้วย
อืมได้ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเผลอๆเล่นไปเดินไปอะไรไปอาจจะมาอยู่ตาม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ตาม
ต้นต้นไม้
วิลล่าตามต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆและสามารถถ่ายรูปแบบคุ้นเคยแบบแบบน่ารักมาก
อืม
เขาเป็นแต่ไม่ไม่เกเรฮะ ค่างแว่นเป็นสัตว์ที่ไม่เกเรแต่เราต้องไม่ไปให้อาหารเพราะว่าไม่แนะนำ
อ๋อ อ๋อ อืม โอ้อันนี้สำคัญ
นะครับเพราะว่าพวกสัตว์พวกนี้เขาจะมีอาหารธรรมชาติโดยคือยอดไม้ต้นจำชำ
อา ชำๆ
ต้นว่าหิน
ค่ะ
นี่ครับยอดเตยนี่กินได้หมดเลยฮะคือยอด
เขาหาเองได้ไม่ต้องอันนี้
หาเองในธรรมชาติ
และไม่ได้มีแค่ค่างแว่น เห็นพี่เอ๋บอกว่านกเงือกก็มีเหรอ
นกเงือกก็มีครับ
แต่ตอนนี้อยากจะทำกิจกรรมแล้ว
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันสักพักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวการจะลงไป
พร้อม
paddle กับคายักแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวพี่เอ๋จะพาไป
ได้ครับ
adventure
ได้ครับยินดีเลยครับ
พาไปปีนเขา
ครับผม
อืม นี่ตรงนู้นใช่ไหมที่เราจะไปใช่ไหม
ใช่ครับเราจะไปตรงหน้าผาเขาเรียก
นู่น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 
Firewall
ดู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 
ก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะฮะนักปีนผาหลายท่าน
อืม อืม
อยากมาลอง
PSI SARADEE ช่อง เก้าสิบเก้า ร่วมกับกาญจนา หงษ์ทองและ Get Awaycation ชวนทุกคนออกเดินทางไปเชียงใหม่ ร่วมงานเทศกาลโคมลอย สองพันยี่สิบเอ็ด หรือยี่เป็งเชียงใหม่ ที่จัดขึ้นปีละครั้ง สัมผัสบรรยากาศสุดอลังการ เมื่อโคมนับพันลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่ และดื่มด่ำสีสันในค่ำคืนวันลอยกระทงรอบๆคูเมือง แวะช้อปปิ้งที่ตลาดจริงใจและฉำฉามาร์เก็ต ตลาดสุดฮิปที่มีงาน handmade chic ๆมาวางขาย ปิดท้ายด้วยโปรแกรมสุดคลาสสิกที่จะพาทุกคนนั่งรถไฟจากเชียงใหม่ไปลำพูน ไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ทริปดีงานดีแบบนี้มีเพียงหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น ออกเดินทางกับเรา สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ในราคาสุดพิเศษ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ร่วมเดินทางโดยสายการบิน ThaiVietjet ทิพยประกันภัย อือน่าพักจริงๆค่ะสำหรับที่นี่ดีเนาะเขาบอกถ้าไปเห็นห้องพักแล้วจะยิ่งว้าวใหญ่เลยอยู่กับธรรมชาติแบบแท้จริงเลยอะวิลล่าทั้งหมดเนี่ยก่อนอื่นบอกเลยค่ะเขามีอยู่สิบหกหลังที่เป็นวิลล่าแบบว่าขนานไปเลียบหน้าหาดแบบนี้เนี่ยมีสิบหกหลังแต่ในสิบหกเนี่ยมีอยู่สองคู่ที่จะเป็นแบบ duplex ติดกันแบบนี้แต่จะสังเกตว่าเขาเนี่ยเน้นความเป็นไม้อะเหมือนแบบอยู่บ้านแล้วพยายามรักษาความเป็นไทยเอาไว้ก็คือ บ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาจะยกพื้นสูงเนาะคือให้ลมโฟลว์เข้ามาดูดีกว่า เหมือนเดินขึ้นบ้านยังไงไม่รู้อ่ะนี่ลักษณะเขาก็จะเป็น duplex เป็นห้องสองห้องติดกันน่าจะเหมาะกับพวกกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยที่มาด้วยกันแล้วก็มี connecting นี่เชื่อมกันอย่างนี้ได้สะดวกเลยสำหรับแบบ เนาะเพื่อนมาเที่ยวกันสี่คนอะไรอย่างนี้แล้วพักติดกันแบบนี้อันนี้เป็นพื้นที่ของห้องส่วนนี้ดูวิวดูวิวประเมินมูลค่าไม่ได้อะที่เนี้ยเข้ามาดูข้างในกันเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่แต่งแบบ loft คือเป็นห้องที่แบบโปร่งโล่งมากเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบกระจกรอบด้านหมดเลยข้างบนก็กระจกคือดังนั้นเนี่ยมันจะมีความโปร่งโล่งมันจะมองเห็นวิวแบบเหมือนนอนบริโภควิวจากบนเตียงได้เลยแต่ก็ยังมีความสะดวกสบายอยู่นะคะอันนี้เห็นไหมชอบเรื่องการบริหารของเขาเหมือนกันนะบริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ยปกติอะเพราะคนอะหลังสิบโมงก็ออกไปกินข้าวไปทำกิจกรรมอยู่บนหาดอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจะเปิดแอร์จนถึงสิบโมงหลังสิบโมงก็ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกไปแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามีพัดลมพัดลมอะไรอย่างนี้ให้ดังนั้นทุกห้องก็จะมีพัดลมแบบนี้ ห้องน้ำแบบกว้างจริงๆนี่คือจุดเด่นของห้องแบบนี้ก็คือว่ามีสัดส่วนของพื้นที่ตามสัดส่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช้พื้นที่อย่างเช่นตรงนี้เป็นมุมแบบว่าตู้เย็น เอ่อชากาแฟ กาต้มน้ำมีไฟฉายให้ด้วยเผื่อกลางคืนดึกๆแล้วเดินแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะไอ้บอกผมมีนะจ๊ะไม่ต้องเอามากระติกน้ำมีนะจ๊ะไม่ต้องเอามาก็จะแบ่งเป็นโซนโซนนี้เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำกว้างมากเลยอะกว้างมากแล้วก็เป็น shower เป็นอะไรอย่างนี้ดีอืมอ๋อยังไม่หมดยังมีซอยนี้ด้วยคือความที่พื้นที่เยอะนะเราสามารถจัดสรรวางพื้นที่เก็บกระโปรงกระเป๋ายังไม่หมดนะตามมาเหอะ ซอยนี้ยังมีอีกซอยลับซอย ก็จะมี bathrobe ให้ แล้วก็ slipper มีร่มเดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่าแต่จริงๆทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าห้องฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นเตียงแบบ double ก็จะมีพื้นที่ตรงเนี้ยที่สามารถนั่งชมวิวหรือจะมานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้กันได้ โหนั่งมุมนี้แล้วไม่อยากไปไหนเลยอะพักบ้านนี้ดีกว่าเช็คอินเลยจองห้องนี้ <laughs> เพราะว่ามันดีมากๆอะเวลาเราอยู่ในที่พักที่เรารู้สึกว่าอยู่ใกล้ธรรมชาติได้ยินเสียงลมเสียงคลื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกบ้านที่ทำแบบยกพื้นสูงแบบเนี้ยคือเหมือนแบบคนภาคใต้อะเนาะเวลาบ้านอยู่หน้าหาดอะไรอย่างนี้แล้วมีคลื่นลมมาอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาบ้านยกสูงเนี่ยมันจะรับลมได้ดีกว่าบ้านที่อยู่แนบกับพื้นมันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่จะมาเช็คอินที่นี่แล้วอยากจะแบบทำงานจากที่ไหนก็ได้อะ anywhere office อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบวิลล่าหลังเดี่ยวซึ่งแบบน่าพักมากเพราะว่าจุดเด่นคือความ private ขึ้นมาปุ๊บบันไดบ้านเหมือนกับบ้านเมื่อกี้เลยค่ะพอเข้ามาถึงมุมห้องนอนเนี้ยนอนไปแล้วแบบชมทะเล ตื่นมามองผ่านปลายเท้าของตัวเองไปเป็นทะเลอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันใช่อ่ะมันใช่เลยมาแล้วต้องพักผ่อนแบบนี้เลยวิลล่าหลังเดี่ยวเนี่ยข้างหน้าจะมีระเบียงแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งดื่มด่ำบรรยากาศยามเช้าอะไรก็ว่าไปเปิดกระจกเนี่ย ปล่อยให้ลมเข้ามา แทบไม่ต้องใช้แอร์เลยฟินมากบ้านแบบนี้มีอยู่สิบสองหลังเนาะพวก facility อะไรต่างๆในห้องก็จะแบบมีเหมือนกันแต่จุดเด่นอย่างที่บอกไปมีความเป็นส่วนตัวสูงบ้านห้องนี้เขามีชื่อห้องว่า Wave บ้านแต่ละหลังที่เนี้ยเขาจะมีชื่ออย่างที่เราไปดูเมื่อกี้ Beach กับ Bay อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชื่ออะไรที่มันเกี่ยวกับท้องทะเลอะไรอย่างงี้ไงใครอยากจะมาพักแบบนี้ก็โทรมาแล้วบอกว่าจองห้อง Wave ค่ะ <laughs> อะไรอย่างงี้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน อ่า อาจจะต่างกับบ้านที่เป็น duplex แบบเมื่อกี้นิดนึงก็จะมีกาต้มน้ำชากาแฟให้ตู้เย็นอยู่ตรงนู้นอันนี้เป็นห้องอาบน้ำก็ไม่ได้เล็กนะตอนแรกเหมือนกับดูว่าเออห้องน้ำมันใหญ่ห้องน้ำมันนี้เล็กแต่พอเข้ามาจริงๆห้องอาบน้ำกว้างมาก มีแชมพู shower gel เตรียมให้พร้อมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่น่าพักค่ะแต่ว่าสำหรับที่ที่นี่ดีเนี่ยไม่ได้มีแค่วิลล่าที่เป็นวิลล่าหลังเดียวแล้วก็วิลล่า duplex เท่านั้นแต่เขายังมีมุมที่เป็นเหมือนแบบเป็น dorm อะไรอย่างนี้นู่นหลังนู้นเลยนู่นนู่นนู่นใครที่อยากมาเที่ยวแล้วแบบว่าประหยัดขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะไปนอนตรงนู้นได้
ทิพยประกันภัยให้ลูกค้าเก่าต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า รับส่วนลดเบี้ยประกันทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมเลือกความคุ้มครองได้ตามใจ จะเลือกค่ารักษาพยาบาลหรือชดเชยรายวันสูงสุด ห้าพัน บาท ลูกค้าเก่าหรือใหม่ก็ได้รับความคุ้มครองจากการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า เบี้ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โทร หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ผู้ซื้อควรศึกษารายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง อยากจะ work ไปด้วย Vacation ไปด้วย ฟังทางนี้เลยค่ะ The Haven เขาหลัก เขามี Workation Package ที่จะพาทุกคนไปหามุมสงบงาม พักผ่อนก็ดีทำงานก็ได้ ชิลไปกับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่มีให้เลือกทั้งแบบรายสัปดาห์และรายเดือน ห้อง Deluxe เจ็ดคืน เจ็ดพัน บาท หรือเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนห้องแบบ Deluxe Pool Access สัปดาห์ละ เก้าพัน บาท หรือเดือนละ สามหมื่น บาท ราคานี้พักสองคนไม่รวมอาหารเช้า จองและเข้าพักได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สำรองห้องพักโทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า แปด หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook The Haven เขาหลักค่ะ ร่วมเดินทางโดยสายการบิน ThaiVietjet ทิพยประกันภัย
โอ้โห มาถึงที่นี่ดีเนี่ยนะคะ เรื่องอาหารการกินหายห่วงเลยค่ะ อยู่ที่นี่ได้สามมื้อเลย แต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง ต้องถามจากคนนี้เลย เราอยู่กับเชฟหนุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่การครับผม
ค่ะ ปกติที่ที่เนี่ยเสิร์ฟอาหารแนวอาหารไทย อาหารใต้ อาหารตะวันตกอะไรอย่างนี้บ้าง
ก็เรามีอาหารในตะวันตกด้วยครับแล้ววันนี้จะนำเสนอเป็นอาหารของภาคใต้ครับผมครับผมก็คือเรามีกันหลายเมนูแต่ว่าวันนี้เราเสนอห้าเมนู
อ่าเราอยู่ เรียกว่ามาที่นี่ห้าเมนูนี้ต้องสั่ง
ครับผมเมนูที่หนึ่งนี่ก็คือเป็นปลาทรายทอดขมิ้นครับก็คือปลาทรายนี่เรารับซื้อกับไอ้ชาวประมงชาวเลที่นี่มาใช่ครับสดๆเลยครับผม
อ่า โอ้ดีเนาะสดๆเลย อ่ะ ถัดมา
เมนูที่สองก็จะเป็นหมี่แกงปูครับ
อ
หมี่กะทิแกงปูครับผมก็จะมีผักแก้มใช่ครับแล้วก็จะเป็นใบชะพูตรงกลางนี้ครับเครื่องแกงเราก็จะโขลกใหม่สดครับผม
ื ม อืมเครื่องเคียง อ่า อ๋อ อ๋อ โขลกเองเลย
ใช่ครับ
ถัดมา
ก็จะเป็นในต้มกะทิผักเหมียง
อืม
กุ้งสดครับผม
อันนี้ก็ใต้เหมือนกัน
ใต้เหมือนกันครับคล้ายต้มข่าไก่ครับก็คือเราจะใส่เพิ่มกะปิลงไปในส่วนตรงนี้ครับโขลกกะปิลงไปครับ
อืม อ๋อเพิ่มกะปิกะปิใต้แน่ๆอ่ะถัดมาอันนี
ใช่ครับ นี่ก็เป็น้ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนครับผม
อื
ครับ
ม ต้องแซ่บแน่ๆเมนูนี้
ใช่ครับ รสชาตินี้จะเป็นรสชาติที่เน้นความเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวครับผมเผ็ด
อืม แบบใต้
แบบใต้เลยครับ
อ่ะ อันนี้
อันนี้ก็เป็นในน้ำพริกกุ้งสดครับข้างๆก็จะเป็นผักแก้มมีทั้งผักผักสดแล้วก็ผักที่ว่าเราต้มแล้วครับผม
ต้ม อ่า จริงๆไม่ได้มีแค่นี้ในเมนูยังมีอีกเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ครับผมใช่
ใช่ไหม ตะวันตกอะไรเงี้ย โบกงเบอร์เกอร์อะไรมีหมดเลยแซนด์วิชอะไรเงี้ยก็มี
ใช่ครับมีเบอร์เกอร์มีอะไรได้ ใช่ครับ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ครับ ก็จะเป็นในสลัดน้ำ fruit salad นะครับ
อ๋อน้ำ fruit salad นี่เครื่องดื่มเขาก็สีสันมากอย่างอันนี้มะม่วงใส่มากับชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ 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 ก็จะมีกาแฟ
อืม
ครับผม
อ่า อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เรียกว่าเป็น signature ของที่นี่ดี
ใช่ครับผม
ที่มาแล้วอยากให้สั่งกันค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่การชิมวันนี้ขอบคุณเชฟหนุ่มมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหทะเลกำลังสวยเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่เอ๋เขาจะมีโปรแกรมเด็ดๆพากันไปไหนคะพี่เอ๋
ใช่วันนี้ ไอ จี ทัวร์นะครับ เราก็พาไปจุดไฮไลท์ใน
อืม
ไปดูจุดถ่ายรูปสวยๆของอ่าวต้นไทร
อืม อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือช่วงเรียกว่าตอนตะวันตกดิน
อืม อ่ะ
เราก็จะจะเดินมาที่นี่ ยืนแล้วก็ถ่ายรูปออกไปด้านนอก ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับวิวที่สวยงามแล้วก็ได้บรรยากาศนะฮะ
อ่ะ โอ้ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
แต่ว่าต้องแบบแสงสาดๆหน่อย
ต้องแสงสาดใช่ครับผม ที่ต้นไทรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิบของโลก
อืม อืม
ที่นักปีนผาจะต้องมาลอง
อืม
ก็ผมว่าเป็นเป็นหน้าผาที่สวยที่สุดและหน้าผาที่ที่น่าสนใจและต้องมาปีนให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้นี่เป็นอีกจุดหนึ่งอืม
ตัวนี้ก็เป็นก็เรียกว่า คืออ่าวต้นไทรอะ
อืม
แต่ว่าเราเดินมาสุดหาดแล้วแล้วเราก็เลยมาทำจุดนี้ก็เป็นไฮไลท์อย่างทุกคนก็จะมาถ่ายภาพยืนอยู่บนก้อนหินก้อนก้อนข้างหน้าเราเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เสร็จแล้วก็ถ่ายย้อนกลับไปเราจะมองเห็นมุมกว้างขึ้นก็เป็นมองเห็นนะครับอันอ่าวต่างๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุด จุดไฮไลท์ของนักปีนผาระดับมืออาชีพที่อยู่
ดีเนาะ
ที่มีเชือกอยู่ไหมอันนี้คือระดับ เจ็ด ซี หรือ แปด ซี เป็นระดับที่ยากที่สุดละ เป็นระดับที่ทุกคน ใฝ่ฝันที่มาท้าทายมาลองใช่ใช่
พวกนักปีนผา แล้วเราเดินย้อนกลับไปแล้วไป
เดี๋ยวจะย้อนกลับไปที่ตรง Eagle Wall ในฝั่ง
อืม
เราจะดูอีกมุมครับย้อนกลับไปทางนี้อีกอ่า
อันนี้พีคสุด
อันนี้พีคสุดใช่ครับผม
ไป ปีนหนักไหมอ่ะ
ไม่หนักครับ beginner เราสามารถไปได้ตอนนี้เรายืนอยู่จุดตรงท่าเรือตรงนี้เป็นท่าเรือที่ต้นไทร
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งเรือ ทุกลำที่มาที่นี่จะมาจอดที่นี่ เวลาน้ำลงในจุดท่าเรือเนี่ยเราก็จะไปจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็เรียกด้านบนว่า
อืม อืม
เราก็เรียกว่า Fire Wall
อ่ะ
นะฮะเป็นหน้าผาทางหน้าผาเนี่ยเขาเรียก Fire Wall
ไม่อยากหยุดเพราะว่ายุง
ใช่
ยุงตาม
เออนี่ครับหยุดไม่ได้ครับ
น่ากลัวกว่าน่ากลัวกว่าหินคือยุง โอ้
เป็นไงบ้างครับ โอเคไหมเหนื่อยไหม
ดูเหงื่อสิ
อ่า มาถึงที่นี่แล้วคุณจะเห็น ภาพมุมกว้างของอ่าวต้นไทร จากหน้าผา
สวยมากๆสวยมากพี่เอ๋
Fire Wall นะสวยไหมครับ นี่คือจุดไฮไลท์นะฮะ
ไม่ได้หอบ ไม่ได้นัดกันมาก่อนเลย
ครับ
เชือกไม่ต้องจับแล้วครับจับหินดีกว่าครับอ่า
ปล่อยเชือกเลย จับหินเลยอ่า
เดี๋ยวเชือกไปหน้าที่ผมนะ
ครับเชือกเดี๋ยวเขา safety ให้แล้ว กิ่งไม้แล้วดึงลงขึ้นไปแล้วเท้ายันเท้าช่วยส่งใช้เท้าถีบเท้าถีบแล้วส่งขึ้นไปเท้าถีบแล้วถีบตัวอ่าและยืดตัวขึ้นไปใช้เท้ายันครับ
ต่อมือเลยพี่ อันนี้ไม่ไม่เป็นไรนะครับนี่นี่นี่คือรถ หลังจากนั้นแหละแต่พี่
เก่งมากครับ
ไม่ใช้แล้วนะขึ้นไปอีกนิดนึง
ไปสุด ไปนิดนึง
อันนี้คือ save แรงไว้เป็นข้างบนดีกว่า
อ่า
ขึ้นไปเลยครับพี่อย่าไปหินแตกไปเลยพี่
แล้วขึ้นไป นั่นแหละลงละล่างอีกนิดนึง ในรูในรูในช่องนะในช่องข้างล่างอ่ะนั่นเลยครับ
ยืดต่อเนื่องเลยยืดเลยยืดเท้าซ้ายเลยพี่อ่า
ง่ายกว่าไหม
ครับเท้าอ่าไป ยืดเลยยืดต่อเนื่องดู
ยืดอีกนิดนึง
ใช่
นั่นแหละโอ้โหเยี่ยม
ขาซ้ายออกซ้ายก่อน
ซ้ายออกซ้ายนิด
อ่าตรงนั้นแหละยันไว้ แล้วก็แขนขวาขึ้นนิดนึง นั่นแหละ
เยี่ยม เอานั่งพักก่อน
พี่ตอนนี้ยืนได้เลยครับยืนเลย
ยืนได้
ยืนเลยนะครับยืนเลยผมจะหย่อนแล้วยืนยืน
เอายืนเลยฮะ เอายืน
ยืนก่อนเลยพี่ยืนเลยผมจะหย่อนแล้วนะ
ค่ะ โอ้
ช่วยอยู่นะช่วยอ่ะ
สุดยอด
อยู่นะช่วยดู
เยี่ยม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 
ไม่คิดว่าจะทำได้ สองปีเองอะ
I think I'm big feet, huh?
เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้าง
I'm big too, but I I like to wear the small shoes.
โห
ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
Yeah.
ครั้งแรกแบบสุดสุดสุดยอด
ก็เลยว่าต้องลองสุดยอดนะครับแล้ว
สุดยอด
แล้ววิวข้างบนสวยไหม
You can wear it.
สวยมากไอ้ตรงพอถึงจุดสูงสุดแล้วแบบขึ้นไปใหม่ดีกว่าอ้า
อ่า <laughs>
ยยากเหมือนกันสำหรับคนเล่นครั้งแรกแต่ถามว่าท้าทายไหมท้าทาย
นะครับ ถ้า ใช่ครับ ใช่ครับ
Hit it.
ก็ถ้าใครอยากมาแบบนี้ มากับพี่เอ๋เลยที่นี่ดีแล้วให้พี่เอ๋พามาแบบ
ใช่ครับใช่
นี่เขาจะมีทีมสปง support อะไรของเขาอุปกรณ์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม เรามีมือเขาเรียกว่ามีนักปีนผามืออาชีพเรามีครูมืออาชีพที่นี่อยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งเราเขาเรียกว่าใครที่มาเล่น
อืม
กีฬาปีนผาครั้งแรกอ่ะคือไม่ต้องกลัวเลย
อืม ใช่ สนุกมา
Like Hawaii, you know, the first making like.
ก ไม่ต้องมีแบบว่าการบรรยายอะไรอีกแล้วสำหรับทินิดีไฮด์อเวย์ต้นไทรบีชกระบี่ค่ะมีสิบคะแนนก็ให้สิบคะแนนมีสิบเอ็ดคะแนนก็ให้สิบเอ็ดคะแนนสภาพการเป็นแบบนี้แล้วค่ะนั่งฟังเสียงคลื่นแล้วมีสายแบบลมตลอดเลยแล้วก็ วิวรอบด้านนี่คือเลอค่ามหาศาลมากนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็แบบชิลแล้วมานอนเล่นตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะอยู่ตรงระเบียงบ้านมีเก้าอี้มีอะไรเงี้ยมันดีไปหมดเลยแต่มาที่นี่อย่าพักผ่อนอย่างเดียวเพราะว่าไฮไลท์คือกิจกรรมค่ะมีทั้งปีจุดขึ้นไปดูตอนแบบ sunset มองไปด้านนี้นะคะหรือว่าจะเป็นปีนเขาเป็นการปีนปีนแล้วโรยตัวลงมาเป็นครั้งแรกที่ทำเหมือนกันเนาะเขามีทีม support ที่ดีด้วยทำให้เรารู้สึก safety อะไรเงี้ยพอเราเรารู้สึก safe เราจะไปข้างหน้าต่อได้ คือเมื่อไหร่ถ้าเรารู้สึกไม่ safe อะเราจะไม่กล้าไปต่อแต่เนี่ยเหมือนเขาช่วยตลอดเรื่องทิศทางการวางเท้าอะไรอย่างเงี้ยใครอยากมีประสบการณ์แบบนี้มาที่นี่ดีเลยค่ะเพราะว่าเขามีทีม support แบบนี้ที่อุ่นใจว่าปลอดภัยแน่ถ้าขึ้นไปจะพายคายักก็ได้ค่ะไปนู่นตรง Eagle Wall ตรงเนี้ยหลังเนี้ยเป็นหาดลับๆที่แบบน่ารักมากมีสวิงมีอะไรอย่างนี้หรือใครจะแบบปีนผาเล่นๆซ้อมแบบตรงอ่าวต้นไทรนี่คือเหมือนชุมทางของนักปีนผาระดับโลกไประดับยิ่งกว่า beginner แบบพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็มากระจ๊อกกระแจ๊กแถวนี้ได้เหมือนเป็นที่ที่คนรักการผจญภัยเนี่ยชอบกันตรงนี้ห้องหับต่างๆอะไรก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสะดวกสบายรอบด้านไปด้วยภูเขาหมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่อง landscape เรื่องความสะดวกสบายหายห่วงเลยค่ะที่นี่เชิญชวนให้มาเช็คอินกันค่ะอย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะลาไปพร้อมกับเสียงคลื่นแบบนี้ไม่อยาก check out เลยอ่ะตอนนี้ <laughs> อยากจะเช็คอินใหม่เช็คอินใหม่ดีเหลือเกินไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ